ศิลปะยิ่งได้เกรดหนึ่ง <laughs> พูดจริงเนี่ย
ศิลปะไม่มีผิดถูกไม่ได้อยู่ที่เกรด
Time Up มีอย่างเดียว Time Up
ที่เห็นหนูเอาไปร้องเป็นภาษาอีสาน
เบิดเวลาเธอแล้ว baby อันนี้ได้ มีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งข้างๆโรงแรมแล้วหนูก็ชอบไปซื้อของแล้วหนูก็ชอบเรียกแบบพนักงานเขาอะว่าโอป้าอะไรอย่างงี้แล้วหนูไปจ่ายตังค์ยื่นน้ำให้เขาเขาเขินหนูเป็น feel ว่าแบบ
ใช่เหรอ
เออซื้อมาให้ผมเหรออะ no no pay pay I pay <laughs> หนูก็บอก
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Malin Walk กันอีกแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้พามาคาเฟ่ที่ชื่อว่าใต้บ้านนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่ที่มีอาหารให้กินนะ แต่ว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่หลินชอบทำมาก ไม่ว่าจะเป็นการ มีกิจกรรมนะคะคือวาดรูปกับรอยลูกปัดซึ่งเป็นกิจกรรมแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้แขกรับเชิญนะคะ ที่มีแบบว่าสไตล์ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการถ่ายรูปหรือแม้แต่ขนตาโตอินเหมือนเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เขาได้กลายเป็นศิลปิน T-Pop ไปแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องจินนี่ O'daisy นั่นเอง เดี๋ยวพาไปพบกับลูกสาวคุณแม่นะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ลูกสาว สวัสดีค่ะ เอามานั่งรอแล้วในร้าน สั่งอะไรกินหรือยังคะ
สั่งแล้วค่ะเห็นกินฟรีก็กินนะ
กินกินฟรีก็กิน ขอโทษคุณแม่มาช้าเมื่อกี้คุณแม่โดนด่า
<laughs> เอา
ใช่คุณแม่โดนด่าตำรวจจับเกือบเข้าคุกแล้ว แต่ว่ายัง
ดีใจด้วยค่ะ
ตอนแรกจะโทรให้ลูกสาวมาช่วยแล้ว ให้มาร้องเพลงชาติไทยให้เขาฟัง
อืม เอาไง เอาไง เออเอาไง
เอาวันนี้มาทำกิจกรรมแบบผู้หญิงผู้หญิงเขาทำกันเพราะเราแบบขายกันเลยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงทำอะไรคะ
ผู้หญิงทำอะไร ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาวาดรูปกับรอยลูกปัด
อ๋อ
อันนี้สั่งอะไรกินไป
พอดีสั่งชาเขียวเขาไม่มีชาเขียวของไทยไง
อะไรที่ไม่ไทยไม่กินเพราะเราเป็น T-Pop
<laughs> ชาเขียว ชาเขียวมีชาเขียวมัทฉะแล้วทีนี้เวลากินอ่ะมันเหมือนดินไม่อร่อยมันเหมือนดินนะเข้าใจไหมเออ
ก็เลยมันเป็นชาไทย
ใช่ ใช่
แล้วข้าวมากินอะไรข้าว
กะเพรา
กะเพราอ๋อ
ไทย
เมนูคนไทย สรุปเป็นคนไทยไหม
คนไทยเป็นลูกครึ่งนิดนึง
เออนิดนึง แต่พูดไทยได้
พูดไทยได้
ร้องสรุปร้องเพลงชาติไทยได้ไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยวรอข้าวน้องมานะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเมามอยกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็เขาก็จะมีให้เลือกเฟรมค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผ้ากระเป๋าผ้ามีรูปหัวใจมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเดี๋ยวหลินน่ะจะเลือกเป็นวงกลมนี่เขาเอาไปทำอะไรได้ เป็นที่รองแก้วเหรอ เอาเป็นแคนวาสกลม
อ๋อ ไม่ตกใจด้วย
อ๋อนี่ น้องจะเลือกแบบไหน น้องจะเป็นกระเป๋าผ้าหรือน้องจะเลือกเป็นกรอบรูป
กรอบรูปแล้วกันค่ะ นี่
น้องจะเลือกอันนี้ให้พี่เหรอ
ใช
แต่
่
พี่จะเอาเป็นรูปหัวใจให้หนู เปลี่ยนใจแล้ว เอากระเป๋าผ้าดีกว่า คุณพี่หนูเอากระเป๋าผ้าแนวนอน พี่อยากได้แนวนอน
อ่ะเอาแนวนอนด้วยค่ะ แนวนอน
แนวนอน 2อันค่ะ
ใช่ค่ะนอน
มันจะได้พกได้ไง ถ้ากรอบรูปเผื่อเราคิดถึงกันแล้วมันเอาออกมาไม่ได้
อ๋อ วาดไงแล้วทีนี้ศิลปะยิ่งได้เกรดหนึ่ง <laughs> พูดจริงนะ
ศิลปะไม่มีผิดถูกไม่ได้อยู่ที่เกรด หนูจะวาดอะไรก็ได้แมวหมาหน้าตัวเอง หรือระบายทั้งใบเลยก็ได้
อ๋อหนูคิดออกแล้วว่าหนูจะทำอะไรกับกระเป๋า
อะไร อ่ะรอดูรอดูรอ
อ่ะไม่บอกไม่บอกรอดู
ตอนนี้ได้กระเป๋ากันแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เจอพี่คนสวยใจดีนะคะ ก็คือพี่เอิญนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะให้พี่เอิญนะคะ ช่วยแนะนำว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอ่ะอยู่หลังกล้องได้คุณพี่อ่ะเดี๋ยวเรามอบไมค์ให้แป๊บหนึ่งเสียงจะได้เข้า โอเค
ค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้จะเป็นที่สีนะคะเป็นมีจานสีมีแก้วน้ำแล้วก็มีพู่กันอยู่ด้านข้างนะคะมีผ้ากันเปื้อนก็หยิบใช้ได้ตามสบายเลยค่ะแล้วก็เลือกสีได้เลยค่ะมีหลายสี
ค่ะ อันนี้สีเราต้องเทแบ่งไปไหมคะ
ใช่ค่ะเทใส่จาน
ก็คือบีบใส่จาน
อ๋อมีเป็นอันนี้ด้วยเหรอคะเรียกว่าอะไรนะแม่พิมพ์
ใช่สำหรับคนที่อาจจะใช่ไม่เก่งก็สามารถใช้อันนี้มาช่วยได้
น่าจะใช้อันนี้แหละค่ะ
โอเค
ไม่เก่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
กันเลยค่ะ
อุ้ยเขามีสีเยอะมากเลยอ่ะแบบ เหลืองเข้มเหลืองอ่อน น้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนแบบครบทุกสีอ่ะ
ได้แล้ว
ไป
เอาแม่พิมพ์ก่อนแม่พิมพ์ของชา พี่เหรนชอบดอกไม้อะไรอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
เครียดเลย
อันนี้ดอกไม้ไหม ไม่ใช่
ไป
ได้ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไป ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เอาสีแล้วก็เอาแม่พิมพ์มาแล้วนะนี่เราก็จะนั่งตรงนี้นะคะเมื่อกี้พี่หลินชี้ว่าเราจะนั่งตรงนี้กันนะคะ
ตรงนี้มันจะโดนแต่ว่าไม่รู้ว่า
โดนอะไรคะพัดลมอ๋อนึกว่าโดนใจ
โดนแอร์แต่มันจะฟุ้งแต่ผมจะปลิวไหม มุก
ตรงนี้ก็ได้นะ
โอเค
ตรงนั้นแหละ
กลัวร้อน
เดี๋ยวหนูจะไปเติมน้ำนะคะ มาแล้วนะคะ ก็มาเติมน้ำนะ <laughs> เติมน้ำนะคะ ศิลปะ คือล่าสุดที่ระบายสีน่าจะเป็นตอนประมาณม.4 นะคะ นานมาก ตอนนี้ไม่เล่นระบายหลายปี ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า แต่มันก็ต้องได้แหละเนาะ มาค่ะ ถึงแล้วค่ะ มาค่ะ เรามาวาดเห็นเก้าอี้เล็กมาก เด็ก3 ขวบนั่งไหมเดี๋ยวนะ
A few moments later.
ระหว่างนี้เราก็มีกันคนละอย่างคนละแผนเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ ด้วยความรวดเร็วเพราะว่าวันนี้มีหนังด่วนเข้ามาค่ะนั่นก็คือวิมานหนามเป็นรอบสื่อนะคะ
ค่ะ วิมานหนา ม
ก็วันนี้ทุกคนนะคะ พี่น้องชาวแกรนก็จะไปรวมตัวกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครเห็นเทปนี้ออนแล้วนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลย แต่ว่าเราเป็นดาราแล้วไงลูกเราต้องไปรอบสื่อ
ดาราไปรอบสื่อกัน
ใช่ รู้ตัวอย่างว่าหนูเป็นศิลปินแล้ว
ใช่ ดูว่าเป็นนักร้องค่ะ
นั่นแหละเหมือนกันนักร้องดาราคล้ายๆกันมันจะแวดวงเดียวกันแต่ตอนนี้เรามาทำงานศิลปะกันดีกว่า
โอเค ได้ อ่ะมา มาเริ่มกันเลย
หรือเราถ่ายรูปกันก่อนเดียว
ได้นะ
เดี๋ยวมันเลอะ
เห็นใครงดงามขนาดนี้
ไปตาจินนี่แหละมา
ดาราเนาะ เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะคุณน้องมา
มาเริ่มดีกว่า
แปลงใหญ่เลย
แปลงใหญ่เลยระบายทีเดียวนี้ พี่ดูแล้วนะ MV Time's Up อะแต่พี่ไม่ได้ดูแค่รอบเดียวด้วย
โอ้ย โอ้ยเห็น react แล้วค่ะชอบมากเลย
คือมีเรื่องจะสารภาพคือจริงๆอะ reaction ที่ออกไปอันนั้นนะคือถ่าย3รอบเพราะว่ารอบแรกอะอัดและทีนี้กล้องอะเลยหัวรอบ2ลืมกดอัด
โอ้แต่ react เหมือนเดิมทุกรอบ
เรียเหมือนเดิมทุกรอบ
อ่ะ
เพราะว่าหนูสวยจริงๆพี่ชมหนูแบบบ่อยมาก
อุ้ย ขอบคุณค่ะคุณแม
ส่มแล้วที่อดข้าวที่จีนเนาะ
ถูกแล้ว
แล้ว MV มีอีกไหมเพลงต่อไป
น่าจะมีค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงของการฝึกซ้อมเต้นก่อนเพลงต่อไป
หรอ
ใช่
ตอนนี้คือซ้อมเต้นเพลงต่อไปอยู่
ใช่รอชมเพลงต่อไปกันด้วยนะคะทุกคนเพราะเพลงต่อไปก็ดีค่ะ
แล้ววันนั้นถ่ายไปกี่ชั่วโมง
น่ารัก โอ้วันนั้นถึงเสร็จเที่ยงคืนนะคะตั้งแต่ตี 4ยันเที่ยงคืนของอีกวัน เยอะเนาะ
เยอะมากอ่ะ
อ่าใช่
กินข้าวกี่มื้ออะวันนั้นหรือไม่กล้ากินเหมือนเดิม
วันนั้นวันนั้นกินกันฉ่ำเลยค่ะกลัวไม่มีแรง
อ๋อกลัวไม่มีแรง
ใช่กินกันเยอะๆเลย
แต่พี่ชอบชุดนะหนูชอบชุดขาวหรือชอบชุดดำมากกว่า
หนูชอบชุดดำมากกว่า
ชอบชุดดำแต่หนูใส่ชุดขาวสวยนะ
ใช่ อุ๊ยชอบชุดดำสวยอ่ะชุดขาวเออสวยสวย
แต่เขาก็ให้มานี่ใช่ไหม
สวยสวยใช่เขาให้มาสไตลิสต์เขาดีนะคะ
คือเราเอาไว้ที่บ้านได้เลย
ใช่แต่ว่าไม่เอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวลืมหลงหลงลืมลืมอยู่ ก็เลยเอาฝากไว้กับ
ลองแบบใส่ออกไปเที่ยวไหมใส่ไปคาเฟ่
พี่ทีม มันจะ
เยอะไป
เออมันเยอะไปมัน
อย่างหนูนี่มีสร้อยกี่ชิ้นเพราะว่าพี่เห็นว่าปกติแบบ T-pop เนี่ย เขาชอบใส่สร้อยใส่อะไรกันมาก
สร้อยเหรอ อ๋อสร้อยหนูมีเยอะมากแบบตอนแรกอะก็ไม่มีหรอกไม่ใส่หรอกแต่พอไปเกาหลีไปเห็นครูสอนเต้นไง
อืม อ่าครูสอนก็ใส่เหรอ
สไตล์เขามันโดนใจมาก
เออ
ครูสอนเต้นแบบสไตล์เขาโดนใจมากที่เกาหลีอะ
ค่ะ
หนูก็เลยแต่งตัวแบบเหมือนเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะ
ของเกาหลี
อ่า
อ่ะ
แต่ปกติไม่ค่อยจะมี taste เท่าไหร่เป็นคน
โอ้ยไม่จริงหรอกหนู taste ดีจะตาย
ชอบฟัง taste ฟังทำนะ
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่เขาบอกไม่ให้เราลำเราตอนนี้ทำไมเราเริ่มกลับมาลำละ
ไม่ลำนะ ก็เป็นลำแบบติดติดแกม
ตึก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  เบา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 ๆแล้ว
เบาๆได้
O'daisy มีข้อห้ามอะไรไหมแบบว่าเป็นศิลปินแล้ว
เขาห้ามเหรอ ก็เขาก็ห้ามทุกอย่างค่ะหนูก็ทำหมด
เช่น
เช่นการ
กินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่การกินก็ควบคุมอยู่แต่ว่าเรื่องการรำการหัวเราะติดขำอะไรแบบนี้ก็ยังแก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็พยายามปรับปรุงค่ะ
คือเขาห้ามเราขำแบบอ้าฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเขาจะให้เราขำแบบไหน
อืม
อะ
อืม
โอ้ยเรื่องขำนี่ยากสุดเลยปะ
ใช่เรื่องขำมันแก้ยาก
มันแก้ยากอ่ะ
คนมันชอบขำมาเข้าใจไหมคะ
เนาะเราเป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีอ่ะแล้วเพลงสองยากไหมเนี่ยจะปล่อยตอนไหนเนี่ย
ท่าเต้นก็คือยากเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เพลงมันน่ารักอ่ะมันก็เต้นได้แบบ feel อ่ะ
อ่า
ก็จะปล่อยก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะไม่เดือนหน้าก็อีก2 เดือนไม่อีก2 เดือนก็3 เดือน
อ่าแล้วแต่ feel
ไม่ก็ 4 เดือน <laughs> ใช
อ่าแล้วแต่ feel เลย่
อืม
เราระหว่างประกวดนางงามกับเป็น T-pop ชอบแบบไหนมากกว่า
อืมถ้าถามว่าชอบแบบไหนมากกว่าก็น่าจะเป็น T-pop แต่ว่าบริบทมันต่างกันเราก็ชอบคนละแบบแต่หนูรู้สึกว่าหนูชอบ
อือฮึ
T-pop มากกว่าเพราะมันได้เต้นได้ร้องอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ชอบเต้นไม่ได้ชอบร้องหรอกแต่ว่ามันได้แบบเออมันได้
อืม
challenge อะมันได้ท้าทายว่าเราเอ๊ะเราก็ทำได้นี่หว่า
มันมีความเป็นแบบเลือดวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ วัยรุ่นอะไรอย่างงี้แต่ว่านางงามก็แบบดีเป็นตัวของตัวเองได้แต่
อ่า
T-pop ก็เป็นตัวของตัวเองได้แต่ก็ต้องแกมนิดนึง
อ่ะ
นางงามไม่ต้องแกมมากไง
แล้วตอนนั้นหนูมาทำไมหนูมาประกวดทำไม
หนูมาไม่รู้ว่าอยากได้เงินรางวัลเฉยๆก็มา
อ๋อเราอยากให้เงินรางวัลเฉยๆเลยมาประกวด
ใช่ ก็มาลองมาดู <laughs> ได้เฉยเลย <laughs> เออก็ดีเนาะ
ได้ก็ได้เฉยเลย
ก็เป็นอะไรดีๆค่ะอะไรใหม่
ตำแหน่งในวงหนูคือเป็นอะไร
ๆตอนนี้ยัง
พี่ให้หนูเป็น visual เลย
ตอนนี้ยังไม่มีตำแหน่งแบบตายตัวชัดเจ
อุ้ยเล็กมากอ่ะ
น ยังไม่มีตำแหน่งตายตัวชัดเจนก็คือแบ่งก็คือหลายๆคนก็ทำได้หลายๆหน้าที่เหมือนกัน
อือหือ
แต่ว่าหลักๆก็จะมีแรป2 vocal 3 sub vocal 2ค่ะ
sub vocal คืออะไร
คือ sub vocal ก็เหมือนเป็นแบบคนเสียงดีอะค่ะ
อ่า
หนูอะ
เอ้าหนูเป็น sub vocal เนี่ย
อ่าใช่
คนเสียงดี
เป็นคนเสียงดีอย่างพี่ชูก้าก็คือคนเสียงดีก็คือมาร้อง
อ่าฮะ
sub กับ vocal อีกทีหนึ่ง
อ่า
ก็เป็นแบบไม่ต้องใช้พลังเสียงอะไรมากมายก็แค่ร้องเพลงเพอเฉย
อ่าฮะ ใช่หนูร้องเพลงเพราะอันนี้พี่เชื่อพี่ก็ดูอยู่แต่ว่าเราเป็น visual จริงๆนะพี่ให้เลยอ่ะสาธุค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่มีตำแหน่งตายตัวนะคะพวก visual อะไรแบบเนี้ย
มีหัวหน้าวงไหมมีแบบ
ยังไม่มีเลยค่ะตอนนี้คือมีแค่พี่ใหญ่ก็คือเป็นพี่สเตฟานี
leader ไหม อ่าพี่สเตฟานี
่ ใช่
รองลงมาก็จะเป็น
เป็นพี่โอลีฟ
โอลิฟ
แล้วก็พี่จานีฟ
จานิส
แล้วก็ ชูก้ากับนาซ่านี่เขาจะเป็นเพื่อนกัน
อ่า
แล้วก็หนูก็เป็นเอมม่า
เอ็มม่าคือมักเน่ปะ
ใช่เป็นเด็กเล็กที่สุด
เด็กเล็ก
ใช่
แล้วเราได้มีแบบโอกาสได้แบบบอกไหมเวลาเราแบบเขาให้เราแต่งตัวอะไรเงี้ยว่าแบบหนูอยากได้อันนั้นหนูอยากเพิ่มอันนี้เพิ่มความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยไหม
หนูเป็นคนเดียวเลยที่แบบไม่ขออะไร
อ๋อเราสวยเราใส่อะไรก็ได้ไง
ใส่ๆไปงั้นแหละ เหนื่อยอ่ะนั่งอยู่เฉยๆรอใส่
เป็นคนสวยเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยแหละแต่ว่าใน MV ถัดไปชุดก็จะเปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแล้วก็
เห็นยัง แอบบอกได้ไหม
แอบบอกไม่ได้เพราะไม่ยังไม่เห็น <laughs> Time Up มีอย่างเดียว
อ๋อ
Time Up
พี่เห็นหนูเอาไปร้องเป็นภาษาอีสาน
เบิดเวลาเธอแล้ว baby อันนี้ได้
แล้วตอนไปอยู่เกาหลีเนี่ยได้เอาอาหารแบบไทยไปหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไปเลยหนูเป็นคนเดียวเลยที่ไม่เอาอาหารไทยไปเลย
มาม่าอะไรไม่มีเลย
ไปกินที่นู่นเอา เพราะปกติหนูไม่ค่อยกินมาม่าไทยมันไม่อร่อยเท่าไหร่
อ๋อเราแล้วหนูกินมาม่าอะไร
มาม่าเกาหลี
โอ้ย
อร่อยมาม่าเผ็ดซองดำ
น้องว่าอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
แกเกาหลีมากอะจินนี่
จะไปแล้วไม่เกาหลีเลยอ่ะหนูจะเล่า
อ่ะหนูจะเล่ามา
อยู่เกาหลีมันก็จะมีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งข้างๆโรงแรมแล้วหนูก็ชอบไปซื้อของแล้วหนูก็ชอบเรียกแบบพนักงานเขาอะว่าโอป้าอะไรอย่างงี้เขาก็แบบเออก็แบบเป็นอัธยาศัยคนอัธยาศัยดีคนนึงอะ
อ่า ค่ะ
แล้วหนูไปจ่ายตังค์วันนั้นไปจ่ายตังค์ยื่นน้ำให้เขา เขาเขินหนูเฉยๆเขาเขินหนูแล้วเขาก็ชี้ตัวเองเป็น feel ก็แบบ
ให้เหรอ
เออซื้อมาให้ผมเหรอนะ no no pay pay I pay ก็บอกฉันจะจ่ายตังค์
แล้วเขาทำได้ยังไง
ก็
เขาหัวเราะไหม
หัวเราะก็เขินเลยทีนั้น
แล้วไปเกาหลีอ่ะรู้สึกว่าได้อะไรกลับมาบ้างที่แบบรู้สึกว่าเออ นิสัยเราเปลี่ยนนะ daily life ชีวิตประจำวันอะไรใดๆเปลี่ยนไหม
อ๋อ ที่เปลี่ยนเลยก็คือการแยกขยะก่อนทิ้งค่ะปกติคือขยะหนูจะแบบทิ้งรวมๆแบบขยะเปียกขยะแห้งอะไรแบบนี้ไม่แยกกันแต่พอไปเกาหลีแล้วแบบหนูไปถึงหนูก็โดน
อืม ค่ะ อืม
educate เลยค่ะ
educate เลย
โดนแม่บ้านเกาหลี educate เขาจับมือหนูแยกขยะเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะฮะ
หนูไปทิ้งขยะตอนนั้นเขาก็จับมือแยกขยะเลยหนูก็เลยอ๋อโอเค
อย่างนี้นี่เองปะ
ใช่ทุกวันนี้คือแยกเศษอาหารขยะแห้งขยะรีไซเคิลอะไรทุกวัน
เลิศอ่ะจินนี่
ใช่
แล้วเรื่องการกินล่ะยากไหมหรือว่าเขาคุมน้ำหนักเราไหมอะไรใด
กิน ตอนไปใช่ไหมคะเขาให้กินสลัดทุกวันเลย
ๆตลอดทุกวัน
ใช่เป็นพวกแบบอาหารคลีนอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
แล้วน้ำหนักลงไหม
เท่าเดิม
อ้าว
เท่าเดิม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็คือสอนให้รู้ว่าการคุมน้ำหนักไม่ได้ช่วยอะไร
<laughs> มัน คุมอาหารไม่ได้ช่วย
เออว่าอาหารไม่ได้ช่วยอีกอ่ะ
ช่วยอะไร ลงเพราะอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รู้
เพราะอะไรอ่ะ แล้วเราต้องแบบที่พักเราต้องเดินขึ้นเขาเหมือนในหนังเกาหลีอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยไม่ค่ะเป็นที่พักแบบดีๆเลยอยู่ย่านฮงแดค่ะไม่มีเวลาไป
เออ ได้ข่าวว่าต้องตื่นมา6 โมงเช้าเลยเหรอ
ใช่ตื่นมาออกกำลังกายทุกแบบ6 โมงเช้าวัน
แต่น้ำหนักก็เท่าเดิม
อ่ะแต่ว่ามีกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้กล้ามหน้าท้องจากไม่เคยมีก็มี
อ่ะมีกล้ามเนื้อ แอบกินปะเนี่ย
ไม่แอบกินเอ้ยก็มีบ้าง cheat day cheat day เอง
มีบ้างอ่ะ แต่เราก็คุมได้ไง
คุมได้ควบคุมได้
สวยไหม
สวยมากค่ะคุณแม่สวยไหม
สวย
เอาจริง
น่ารักน่ารัก
ไอ้พูด
อ่ะพูดจริงๆเนี่ยอันนี้ทำไม่ออกกรอบเลยไม่เอา
อันนี้สวยแล้ว
อันนี้สวยแล้ว
สวยอันนี้สวยไหม
สวย
อะอะ
เอ้ยพูดจริง
<laughs> สวยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ของหลินนะคะ ก็จะเขียนชื่อจินนี่นะคะ เราก็จะมีดอกไม้แล้วก็มีผึ้งไม่รู้ดูกันออกหรือเปล่าว่าเป็นผึ้ง คือผึ้งอ่ะน้องชอบสีม่วง คือจริงๆอ่ะผึ้งมันเป็นสีเหลืองแหละ แต่ว่าหลินลง background เป็นสีเหลืองแล้ว เพราะรู้สึกว่าอยากให้มันออกมาแนวแบบ Y2K ฮาวายอะไรอย่างเงี้ย แบบคือเห็นก็น้องก็ดูชอบแต่งตัวแนว Y2K เหมือนกัน แล้วก็ดอกไม้นี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เขาชอบเอามาทำสร้อย Y2K แล้วก็คู่สีที่เลือกมาส่วนมากก็จะเป็นแบบสีสดๆ น่ารักน่ารักเหมาะกับน้องค่ะ ก็เลยได้ใบนี้ออกมา
อันนี้ก็เป็นที่หนูทำให้พี่หลินนะคะ เขียนว่ามาลินเป็นชื่อพี่หลิน ก็จะได้แบบแสดงความเป็นเจ้าของเนาะ แล้วก็พี่หลินได้ยินข่าวมาว่าชอบสีส้ม หนูก็เลยวาดสีส้มไปนะคะ แล้วก็มีดอกไม้อันนี้มันพี่หลินแกเป็นคน taste ดี หนูก็เลย เลือกดอกไม้นี้มามัน taste ดีดีนะคะ
โอเค
อ่ะส่งมอบมา
ส่งมอบ
เย้
ชอบ ไหม ดูก่อน
อ่ะชอบออมดอกไม้
พี่เทสดีไหม
เฮ็ดดีมากพายไปซ้อมอ่ะ
ถ้าเห็นว่าไม่เอาไปซ้อมนะ
เอาไปเดี๋ยวถ่ายรูปแท็กไปหนูจะพายใส่น้ำ
สีส้มน่ารักมาก เดี๋ยวอันนี้พายไปตลาด ก็เดี๋ยวฝากผลงานนิดนึง ไหนๆเราก็เป็นนักร้องละ
หนูก็เป็นนักร้องแล้วนะคะในฐานะที่หนูเป็นนักร้องหนูขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามของวงหนูนะคะก็ฝากติดตาม Odyssey_official ทุกแพลตฟอร์มนะคะ เวลา
จะหยิ่งไหมเนี่ย
ไม่หยิ่งเรียกก็หัน
ถ้าดังแล้วอะ
หยิ่ง
หยิ่งเลยเหรอ
หยิ่ง
อุ้ยจะไม่รู้จักพี่แล้วเหรอ พี่เป็นข้อยกเว้นได้ไหม
ได้เป็นพี่ดังกว่า ฝาก Odyssey_official ทุกแพลตฟอร์มนะคะแล้วก็ฝากติดตามวง Odyssey กันด้วยนะคะเดี๋ยวก็มีเพลงใหม่ออกมาเร็วๆนี้ค่ะแล้วก็ฝากไปปั่นวิว MV Time's Up ให้มันถึง1ล้านวิวด้วยนะคะตั้งใจมากจริงๆค่ะคือถ่ายตั้งแต่ตี 4ถึงเที่ยงคืนเลยตั้งแต่ซ้อมที่เกาหลีเป็นเดือนๆพอ
อีก พูดภาษาอีสานด้วยว่าเหนื่อยเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยอีหลีเด้นี่ พอจาก1ล้านวิวนะคะพอ1 ล้านวิวค่ะ
เนี่ย คือน้องเหนื่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น วันนี้นะคะก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ พร้อมกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้รอบหน้าเราจะมาลอยลูกปัดกันนะคะ ที่ร้านใต้บ้านนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆวงโอเดซี่ด้วยค่ะ ทามซับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออ